ช็อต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 มันช็อตมันช็อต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 ลุ่มร้อนไม่ฟังไม่ร้องไม่กล่าวไม่อยากรู้เรื่องราวว่าที่มาหลอกลอนฉันใจ ติดใจรถแห่พร้อมกันครับผม หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่เกินแนวรถแห่ข้างเวที ก็สุดจังหวะนี้เตรียมตัวแล้วกระโดดติดสาวรถแห่ สายเด้งมาฝุ่นตลบทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นตรงไหนใช่ไหมที่ตีลังกาก้มต่ำไม่สนไว้วางใจกับชอบ คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้ อยากมองเรื่องของเจ้า
สวยขยี้ใจให้กับ
สวยขยี้ใจ
สวยเหลือเกินอยากจะใกล้ชิด แม่เจ้า สิมีลูกตี ก็พอได้พี่
สิมีบุญ บ่นอสานี สิได้บายสี
พร้อมแล้ว One two three
หลงรักเธอเข้าแล้วไม่ยอมลายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
โคตรซิ่ง
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง โคตรวิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่เมื่อกี้
อะไรนะ
เมื่อกี้มีท่าไหมเก่งมาก
มีแต่ว่าพี่เอาสติไปจำเนื้อเพลงเมื่อกี้ พี่ยอมรับตรงๆเลย
จริง
เขาเรียกว่าอันนี้ภาษาพูดอันนี้ภาษาใบ้
ภาษาใบ้
เฮ้ยเราฝ่ายประสาน
อะไรนะ
ประสาน
ประสานแต่ประสานที่แรกไปนี่คือเขาไปซ้ายแล้วไปขวาเลยนะ แต่แต่เอาเถอะแต่เพราะมาก
ใช่เรามีทางของตัวเอง
ใช่
นาย
คุณนี้ก็ตายสิ
ใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่นแล้วทรงจะออก
โอ้นาย
ถ้าถอดพี่ก็ปกติ
จริงป่ะ
จริง
นายก็จับเกิน
ทักทายก็ปกติ แต่ถ้าเกิดใส่แว่นเนี่ยพี่จะทักทายแบบมีทรงหน่อย
อ่ะต้องถอดแว่นถอดแว่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่น
เพื่ออะไรก็ที่เขารอจะขึ้น เออเสียงปรบมือให้พิธีกรนิดหนึ่งฮะ
ตัดเลยฮะ
เรามาเก็บให้จะได้เห็นความหล่อ
ไม่ถอดมองไม่เห็น
แซวแซว
มีมีถามทำไมไลอันไม่ถอดด้วยใช่ไหม
มองไม่เห็น
เออ
ไลอันไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่ไว้เดี๋ยวมองไม่เห็นอ่ะ
ต้องใส่นะอืม
กลับมาเจอกับสามหนุ่มอีกปีหนึ่งแล้วแป๊บเดียวเอง
ครับ
อันนี้ไปเล่นน้ำที่ไหนมาครับ
อ๋อเมื่อกี้มีคนสาดครับผมเพราะว่าโคตรซิ่งไม่
อ๋อ
อ๋อ
พูดก็เลยสาดเต็มที่เลยเมื่อกี้
นี่
ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางผู้ใหญ่นะครับทุกๆคนเลยรวมถึงพี่ทีมงานด้วยนะครับที่ ให้โอกาสนะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่สองพวกเราแล้วซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเวทีแบบนี้
ค่ะ
น้อยครั้งมากที่พวกผมจะได้รับโอกาสแบบนี้ซึ่งผมดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนมีรอยยิ้มในค่ำคืนนี้ด้วยกันครับ
โอ้โห่
นี
เชิญครับ
พูดจะหล่อเลยอะเมื่อกี้
ถอดแว่นแล้ว
นะถอดได้แล้วอ๋อโอเคครับ
คนต่อไปเครียดแล้วนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังมา ดูพวกเราให้กำลังใจพวกเราเนาะมาร่วมดูร่วมเชียร์จูชมโชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางโอกาสผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เรามานะฮะเป็นเวทีก็ถือว่าใหญ่กลางกรุงเลยเนาะมีทั้งชาวต่างชาติชาวไทยด้วยก็ขอบคุณโอกาสตรงนี้ด้วยครับดีใจมากฮะ
นี่ สงสัยต้องมาทุกปีแล้วแหละผมว่า
ปีหน้าปีหน้ามาได้ไหม
นั่นแหละมันควรจะเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นอย่างนั้น
เดี๋ยวถ้าปีหน้าจัดเดือนหนึ่งไลอันไซฟอร์มมาสามสิบวันเลยได้ไหมแม่
ดีไหม โอ้
อ่ะของเราของเราเป็นยังไงบ้างครับ
เจนค่ะ
ก็ขอบคุณครับเหมือนกันเลยครับเราชื่นใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกครั้งที่ผู้ใหญ่ให้เรามาที่นี่แล้วก็ การต้อนรับเป็นอย่างดีในช่วงสงกรานต์นะครับวันนี้ก็ชื่นใจมากเยอะจริงๆเยอะทุกปีครับขอ
ก็
ก็
ให้ทุกคน
ขอให้
ขอให้ทุกท่าน
มีความ
ทุกๆคนนะ
มีความสุข
สุข
มีความสุข
มากๆ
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 นะครับแล้ว
นะครับแล้วก็
ครับแล้วก็
ก็เดิน
โชคดี
คิดสิ่งใดสมปรารถนาเดินทางไปไหนก็
ทางใหม่ ปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ขอให้
ก็เจริญก้าวหน้าด้วย
เดินทางโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับ
ไม่เจ็บ
เถิดครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะทุกๆคนขอบคุณ
ไม่ไข้นะครับแล้วก็
ขอให้เจริญ
มากจริงๆครับ
ขอให้
แล้ว
ครับผม
มีความสุขด้วยนะ
ก็
ครับ
ครับ
ครับผมก็
โชคดีสำเร็จในหน้าที่การงานครับ
ขอบคุณมากครับ
คร
ครับผัม
บ
มีใครฟังออกบ้างออกไหม
โอ้โหชื่นใจ
ออก
ทองครับขอให้ถูกวันที่สองนะครับ
โอ
หนึ่งไปเลยก็ได้
้
ที่หนึ่งผมถูกเอง
อ๋อ
อ๋อโอเค
โอเคครับครับผมสมปรารถนาทุกสิ่งครับ
โอเค
สาธุค่ะ
ขออวยพรให้กับแม่ๆทุกๆคนนะครับรวมถึง พี่น้องนะครับที่มาเที่ยวในงานค่ำคืนนี้ด้วยนะครับเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็เล่นน้ำอย่างมีสติแล้วก็ขอให้มีความสุขกันมากๆในวันสงกรานต์ครับผม
เออถ้าเป็นถ้าเป็นเวอร์ชันใส่แว่นดำได้ไหม
เย้ ถ้าถ้าเป็นเวอร์ชันแว่นดำ
มีมีสักหน่อยไหมเวอร์ชันใส่แว่นดำ
เวอร์ชันแว่นดำ
ต้องเริ่มจากเดินก่อนเลย
โอเคอ่ะต้องมี
อ่า
ครับ
step
เฮ้ยน้องๆ อวยพรแม่ๆทุกคนนะเว้ยโอ้ยพี่มันดูแบบอันนี้เยอะไปเยอะไป
โอเคเวอร์ชันแรกดีแล้วเวอร์ชันแรกดีแล้ว
เอาเวอร์ชันแรกดีกว่า
เอกการแสดง
อ่ะเชิญครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ก็ขอทุกคนมีความสุขครับร่ำรวยครับเหมือนที่เราอวยพรเลยครับแล้วก็หมดทุกข์หมดโศกครับคิดอะไรขอให้สมหวังแล้วก็สำคัญที่สุดครับเรามีคอนเสิร์ตของ RSF หรือว่า ไรอัลซันฟอร์ม คอนเสิร์ตนะครับตอนนี้เปิดรอบสองแล้วครับผม
เย่ไปยาวๆเย่ไปยาวๆ
วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะสำหรับงานไอคอนิกสงกรานต์ของเรานะ
โดนได้นะฮะ แต่อย่ากินนะ
หินปลูกต้นไม้ปลูกดิน วันหวยออกลืมตาตั้งนะโมสามคราพักหน้าสบายใจ ตั้งตา ตั้งแต่ยงโยเลขสี่อย่าพลีพลามผู้สาวขาเลาะให้เหมาะต้องเลขสามจะเพลง
ถ่ายรูปหน่อย